ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Cynzia วันนี้เราจะมาทำงานใหม่กัน ก็คือเลี้ยงเด็กนะคะ เอาว่าหลายคนน่าจะรู้จักเกมนี้อยู่แล้วแหละ ไอเด็กชุดเหลือง The Baby in Yellow นะคะ อันนี้มาเริ่มเกมใหม่เลยนะ ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลย เคยดูคนอื่นเล่นมาบ้างแล้วแหละ มันก็ไม่ใช่เกมน่ากลัวอะไรอะ คนอื่นเล่นไม่เคยน่ากลัวเลย แอเล่นมันแอกลัวไปหมดวะ ก็เหมือนมันจะมีบทให้เลือกนะคะ ว่าเราจะเล่นแบบหลบหนีหรือว่าเลี้ยงเด็ก อันนี้แบบบ้านน่าคือน่าจะพูดไม่รู้เรื่องละ แบบบ้านน่าจะแบบเล่นเลี้ยงเด็กไปเรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ คืนแรก พี่เลี้ยงเด็กบอกว่า ถึงเวลานอนแล้ว ไอ้น้องชุดเหลืองมันก็เลยบอกว่า พี่คิดแบบนั้นเหรอ น้องเสื้อเหลืองจากบท1ฉาก2คืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน วิญญาณฟรี วิญญาณที่ติดอยู่ในร่างน้องเสื้อเหลืองเป็นอิสระแล้ว มองอะไร แกมีวิญญาณอยู่ในร่างกี่ตัว ป้อนอาหารน้องนะคะ เควส หยิบขวดจากตู้เย็น หยิบน้อง อ๋อ เราไม่ใช้คำว่าอุ้มเหรอ เราใช้คำว่าหยิบเหรอ โอ้โห หันอย่างไว น้องกินอันนี้ไหม อุ๊ย อะไรอ่ะ มีหูหมีด้วย เอาหูหมีมาใส่หูหมู หูหมู หูหมี อ้าว น้องหาย อ้าว อ้า คอพลิกเชียว หนูลูก อ่ะนะ มองไม่ได้อะดิ ข้างหลัง ข้างหลัง <laughs> ของขวัญ <laughs> ย่อทำไม เหมือนจะเปิดได้ถ้าได้วิญญาณครบนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรหยิบได้นะ มีคุโรโกะโนบาสเกตด้วย อะไรอ่ะ ป้อนนมน้อง ป้อนนมน้อง เอ๊ะ หยิบสักชิ้น เฮ้ย น้องพี่ชอบกินเห็ดอ่ะ กินปะ This is a mushroom เก้าอี้สูง <laughs> อุ้ย ไม่กินเข้าไปล่ะ หิวไม่ใช่เหรอ นี่อะไรอ่ะ แตงกวาดอง แพ็คชีส เอาชีสดีกว่า พี่ชอบชีสกับเห็ดอ่ะ พี่ว่าชีสมันอร่อยนะ ถ้าน้องชอบอ่ะ มันจะอร่อย <laughs> โอ้ย โยนทำไมเรา ไม่กินก็บอกเดี๋ยวไม่กิน โยนทิ้งโยนขว้าง หิว หิว ป้อนนมน้อง ยิ้ม ยิ้ม ขี้แตก โอ้โห กินแล้วก็ขี้นะไอเด็ก ไหนวะที่เปลี่ยน เนี่ยหรอ นั่งนิ่งๆ นั่งซื่อๆ อยู่ซื่อๆ ผ้าอ้อมใหม่ เปลี่ยนน้อง เปลี่ยนน้องคืออะไร เปลี่ยนน้องใหม่เหรอ ก็ดีนะ ไม่อยากเลี้ยงไอเด็กนี่แล้ว หน้าตาน่ากลัว อ๋อ นี่ อ้าว หยิบ ไม่เห็นละเงาเราในกระจก หยิบวิญญาณก่อน มันล็อกโหมดหัวโต มัน อ้าว แล้วมันเลอะเทอะ ป้าเองมานั่งขี้ตรงนี้อะ โอ้ พาไปนอน ทำไมอะ นอนตรงนี้มันยากนักเหรอ เดี๋ยว สีเหลืองต้องคิเสะเรียวตะ ลงไปดิ เล็งก่อน เล็งก่อน 1แต้ม ดังได้สวยฮะ 1แต้มดิ ต้องได้2แต้มดิ พี่ชูจากใต้แป้นอะ เลอัพอะน้อง รู้จักกระเปล่า ประตูเปิดอยู่ห้องเดียว นี่ เจ้าชายและเจ้าแมว เตียงเด็ก อ้าว ย่อทำไม นี่คืออะไร หยิบหนังสือ เจ้าชายและเจ้าแมว นั่งอ่าน อ๋อ โอ้โห
Across the shore,
การ์ตูนเรื่องนี้ไม่น่าสนุก
in distant lands, with dark stars overhead,
ข้ามชายฝั่งไปยังดินแดนแสน ไกล
the prince was fast asleep until
ด้วยดาวมืดดำเหนือ หัว
a cat jumped on his bed.
เจ้าชาย หลับไปจนกระทั่งมีเจ้า แมว กระโดดข้ามตัว
"I found a secret garden,"
ข้าเจอสวน ลับแล้ว
said the cat with much delight.
เจ้าแมวพูดด้วยเสียงสดใส แล้ววิ่งอย่างตื่นเต้นออกไป
Excitedly they ran outside, explorers in the night.
สำรวจยามราตรี พวก เขาเดินผ่านประตูสวน
They walked through the golden garden gate.
สีทอง ดูต้นไม้พวกนี้สิ
"Look at the pretty trees."
พวกเขาเดินผ่านทางเดิน กรวดแสนน่ารัก
They walked along the pretty pebble path.
ดูดอกไม้พวกนี้สิ
"Look at the colorful flowers."
พวกเขาเดินผ่านแท่นน้ำพุอันสวยงาม
They walked past the fabulous flowing fountain.
ดู สายน้ำที่เต้นระบำสิ ดู สิดูสิ
"Look at the dancing water."
ดู สิ เออ โอ้โห เดี๋ยว
But the prince didn't like the garden
แต่เจ้าชายไม่ชอบ สวนนี้
and started kicking down the trees.
และเริ่มเตะต้นไม้ทันที เขาถอน
He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
และคว้าพุ่มดอกไม้ ถลึง ดึงใบพวกมันออกไป เขาทำลาย ทุกอย่างเพราะมัน
He ruined everything for fun.
สนุก เจ้าแมว มองอยู่ด้วยความกลัว
The cat watched on in fear.
ข้าทำผิดอะไรเจ้าแมวร้องออกมาข้าไม่ควร
"What a mistake I made," the cat cried out.
พาเขามาที่นี่เลย อ้าว จบแล้วอ่ะ เขาหลับแล้ว โอ้ สนุกเหรอ อะไร อ๋อ อันนี้มันหมากรุกปะ อ้าว มันเชื่อมกันข้างล่างเหรอ เฮ้ย อะไรก็โยนได้เหรอ เอ้า ไม่ลง 4วิญญาณ ปลดล็อกกล่องของขวัญ อ่ะ วิญญาณ <laughs> หมุนลูกโลก ไหนประเทศไทยอ่ะ นี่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 ประเทศไทย นี่ประเทศไทย เปิดไม่ได้ มีตุ๊กตา นี่ 3แต้มสวย มิโดริมะชินทาโร่ ชุดแบบ3แต้ม ให้ไปดูทีวีบนโซฟา อะไรอ่ะ มีรอยเท้าแมวอ่ะ เอ๊ะ ต้องการกุญแจนะคะ แล้วแมวมันเดินขึ้นเพดานไปได้ยังไงอ่ะ
Snow.
หิมะความสงสัยเรื่องเรา
A curiosity in July,
ฉันไม่ใช่คน แรกพวกเขาอยู่กับฉัน
following such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first.
แปลกๆ นะ
They are with me.
ปลดล็อกความคมชัดต่ำสุด สามารถเข้าถึงเมนูความลับที่เมนูหยุดชั่วคราว คืออะไรวะ ไม่รู้ มีกินได้ไหม นี่อะไรเนี่ย นี่ไมโครเวฟหรือทีวีอ่ะ เฮ้ย เราเอาเด็กมาปั่นได้ไหมน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เราเป็นพี่เลี้ยงที่ดี เราจะทำร้ายน้องอย่างนั้นไม่ได้ ล็อกอยู่ กลับบ้านเลยเหอะ เฮ้ย อ้าว อ๋อ เป็นคอนโดนะเนี่ย ห้องใครอ่ะ มีจดหมายด้วยเราเผือกไม่ได้อะ ไปนั่งดูทีวีเขาบอก ให้เรานั่งดูทีวี พักบนโซฟา เออ เหนื่อยจริงๆเลี้ยงเด็กอะ อ้าว ไม่ดูแล้ว หลับแล้ว ทำไมไม่ไปนอนดีๆ เฮ้ย เสียงน้องร้องเหรอ กล่อมน้อง เขาบอก ชีสกับเห็ดเราอยู่เลย แล้ว อ้าว แล้วใครมันเปิดประตู น้องตาย ไม่เอาดีกว่า น้องตายน่ากลัว หยิบแมว เอาหยิบไม่ได้ อ้าว นี่ไง <laughs> ตกใจหมดเลย แมวตัวนี้หรือเปล่าที่มันเดินขึ้นเพดานไป ไปทำอะไรอยู่ข้างล่าง จำยายอยู่ อ่ะ หยิบมันขึ้นมาทำไมเนี่ย เป็นอะไร อยู่นิ่งๆไม่ได้ เป็นอะไร ไม่เข้าใจ พาน้องไปนอนอีกครั้ง พาน้องไปนอนนะคะ นอน สลาลับตาแม่ซิกอม อะไร อ่ะ วางตุ๊กตาที่ถูกต้องลงบนเตียง ชิบหายแล้ว ตุ๊กตาที่เราไปโยนไว้ข้างล่างป่าวะ อ่ะ เอา เป็ด เอา แม่งไม่เอาด้วย ถ้าเป็นตุ๊กตาแมวคือเหนื่อยเลย ต้องลงไปเอา <laughs> ชิปละ ชิปจริงอันเนี้ย ชิป ชิปปะชิป <laughs> ตุ๊กตา ตุ๊กตาเองเหรอ หน้าเหมือนเองเลย ไม่เอา แมวข้างล่างแน่เลย โอ้ยไม่น่าหยิบลงไปเลย แล้วก็เลือกถูกตัวซะด้วย ใช่ไหม ใช่เลย นอนดิ มันจะแดกแมว ซ้อมเบิ้งอยู่เด้อ ถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เอาเปิดไม่ได้ด้วย ดูทีวีอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ก็หลับ จะไปเปิดทีวีทำไมเปลืองไฟ แม่งเอ้ย เปิดไม่ได้นะ นะ แล้วก็หลับอีก โอ้ย จะมาดูทีวีดูทีเวอร์เลย ก็จบไปแล้วนะคะกับคืนแรก แมวเราน่าจะได้ครบนะ น่าคิดว่า น่าจะแบบว่าคืนละ4ตัวหรือเปล่า 4 3 12 พอดีอะ มันมี3คืนอะ แต่ว่าเอาไว้มาต่อคืนที่2วันหลังก็แล้วกันนะคะ เริ่มปวดหัวกับเด็ก <laughs> ในคืนที่2เนี่ยน้องหัวเราะ แล้วก็บอกว่าดูสิ ตลกใช่ไหมล่ะ พี่เลี้ยงก็เลยบอกว่า พี่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นไง เอ็งยังจะพูดดีๆกับมันอีกเหรอ ถ้าว่าคน เป็นพี่เลี้ยง ก็เรานี่หว่า เออ เราไม่ปกติแล้วล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคืนที่2 part หน้าแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาว่าเป็นว่าเล่นเป็นเกมสั้นๆ คั่นเวลา คั่นทำไม อ๋อ แอมไม่มีคลิปอะไรจะลงเฉยๆ <laughs> คลิปเนื้อเรื่องก็ลงวันธรรมดานะคะ และคลิปเล่นเกมกับน้องจะลงวันเสาร์ เพราะวันอาทิตย์ก็เลยไม่มีคลิปอะไรลง ก็เลยหาอะไรมาคั่นเล่นเฉยๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ เพราะว่า แอมก็ไม่ได้เล่นเกมแนวนี้เป็นมากเท่าไหร่นะ แล้วก็ ที่พูดเยอะๆเนี่ยกลัวนะคะ ถึงว่าไม่รู้มันน่ากลัวหรือเปล่า แต่ว่ากลัวไว้ก่อน โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ